กับอาวุธใหม่ครับ ไปเลยลุยพวกพระพวกพอชั่วเชโชชั่วทาโอ เอาไม่รู้สู้ไม่ได้แล้ววิ่งหนีแล้วโอ้ยโอ้ยพี่ตาเอาปืนมายิงครับตุ้ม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 ดักไว้ ครับฝูงซอมบี้มาบุกเลย โอ้ยฟันเลยชงเชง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  โอ้ยเชง โอ้ยมันวิ่งตามมาเร็ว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  โอ้
ถ้าเอานี้ไป
โอเค อ๋ออาวุธนี้สู้ไม่ได้ครับตอนนี้เจ้าเปาก็เลยเปลี่ยนเป็น ท่อ พี วี ซี ใช่ไหม
พี่เจ
ไม่ใช่ อ๋อเหรอนึกว่าท่อ พี วี ซี โถ่ เอาไปลุยรอบสองครับโอ้โหกับอาวุธใหม่ครับ ไปเลยลุยพวกพระพวกพอชั่วเชโชชั่วทาโอ เอาไม่รู้สู้ไม่ได้แล้ววิ่งหนีแล้วโอ้ยโอ้ยพี่ตาเอาปืนมายิงครับตุ้ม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 ดักไว้ตุ้มดักไว้เบา อาร์ พี จี ต้องยิงแล้วเร็ว เอา อาร์ พี จี ใหญ่ครับเตรียมตัวตุ้ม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  โอ้ในที่สุดครับซอมบี้ฝูงแรกก็ถูกเราจัดการไปได้อ้าว อ้าวอ้าวแล้วเจ้าเปาก็ตายเฉยเอ้าพี่ตา เปาเป็นไรเนี่ยโอ้โห ดูคิดดิ้นทั้งตัวเลยโอ้โห ได้แล้วครับเพื่อนๆเจ้าเปา กลายเป็น ผีเด็กซอมบี้ โอ้ยไปแล้วโอ้ย แอบก่อนตามมาแอบผีเด็กซอมบี้ตามมาครับเพื่อนๆเร็วเร็วเร็วนี่นี่มันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้นมันเดินมาแล้ว เร็วหนีแล้วหนีแล้วพวกเราเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าแล้วผีเด็กซอมบี้ตามมาข้างนู้นครับเฮ้ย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 อย่าแล้วอย่าแล้ว อ้าว
อะไรหนูนอนเฉยๆ
อ้าว
หนูฝัน
แล้วอยู่ดีๆเปาก็หาย
ตอนนั้นหนูฝันไป
รอ
ฝันเป็นซอมบี้
เฮ้ยเมื่อกี้ก็นึกว่าโดนซอมบี้กัดอ้าว เฮ้ย มาอีกแล้วครับเพื่อนๆฝูงซอมบี้ มากันอีกแล้วไปแล้วพวกเรา
บี้
เย่แล้วครับพี่ตากลายเป็นซอมบี้เฮ้ยฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่องฟอร์ตอรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วซอมบี้มาอีกแล้วไปเร็ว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 